ดวงประจำวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ คือการเปลี่ยนแปลงชีวิตพลิกชีวิตได้ โอกาสของความมั่นคง โอกาสที่จะรับเงินจำนวนเยอะมากๆ โอกาสที่จะร่ำรวยเปิดกว้างขึ้นมานะครับ หลายๆวันก็ยังมีโอกาสดี เปลี่ยนชีวิตได้ พลิกชีวิตได้นะครับ รายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไร ไปดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ พี่น้องที่สนใจในเรื่องของดวงแนวทางชีวิต และเรื่องของโชคลาภโอกาสมาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันนะครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรบ้าง การงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางชีวิต รวมทั้งโชคลาภมีโอกาสมากน้อยขนาดไหน มาดูกันครับ พี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับวันนี้ยังมีความโดดเด่นในเรื่องของการงานการขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ แต่บางเรื่องก็ยังต้องระมัดระวังนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอาทิตย์จะเป็นอย่างไรบ้าง เรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือราชินี ไม้เท้านะครับ เรื่องของการงาน ไม่ว่าจะเป็นงานประจำ งานส่วนตัว งานฟรีแลนซ์ อาชีพอิสระ ยังมีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จนะครับ การขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ในเรื่องของการงานจะผ่านพ้นไปได้ดี มีผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือในเรื่องของการงานนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองเป็น สองเป็นสามดาบนะครับสามดาบคือเรื่องที่ควรระวังนะครับ เรื่องของการติดต่อการสื่อสารการเจรจาใดๆก็ตาม ขอให้ทำด้วย ความรอบคอบใจเย็นๆนะครับ คือระมัดระวังเรื่องของความขัดแย้ง การทะเลาะวิวาทความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะครับ วันนี้ควรที่จะใจเย็นๆนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่ สามกันนะครับ เป็นราชาถ้วยนะครับดูเหมือนว่าท่านจะเหมือนกับอยู่ท่ามกลางความไม่แน่นอนของชีวิต ในบางเรื่องก็สับสน คิดอะไรค่อนข้างที่จะมีปัญหานะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ทางออกทางเลือกทางเดินของท่านคือการสร้างแรงบันดาลใจ แรงจูงใจ การสร้างโอกาสใหม่ๆ การทำบุญ การขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ ก็จะมีส่วนสำคัญ ในการที่จะทำให้ท่านมีโอกาสใหม่ๆเข้ามา มีอนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิม แก้ไขปัญหาได้ แล้วก็มีแนวทางชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตนะครับเป็นสองเหรียญนะครับวันนี้แม้ว่าดีนะครับมีการเงินพอได้นะครับมีโอกาสดีพอสมควรในเรื่องของโชคลาภแต่ว่าก็ต้องระมัดระวังเรื่องของรายจ่ายด้วยนะครับเพราะว่าท่านอาจจะมีรายจ่ายเกิดขึ้นมาแบบไม่รู้ตัวก็เป็นไปได้นะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์วันนี้ดวงของคนยังมีความมั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวอาชีพอิสระการขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ยังมีโอกาสได้รับความสำเร็จนะครับสำหรับคนที่กำลังเจอปัญหาเจอความรู้สึกว่าอ่อนล้าทางด้านจิตใจหรืออะไรก็ตามนะครับวันนี้เปลี่ยนแปลงตัวเองให้ได้สร้างแรงจูงใจไม่ว่าจะเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่เปลี่ยนบรรยากาศที่ไม่ค่อยดีให้กลับมามีความเข้มแข็งแล้วโอกาสของท่านก็จะผ่านได้มีอนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับสิ่งที่ควรระวังคือเรื่องของความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทไม่ว่าจะในรูปแบบไหนนะครับส่วนเรื่องของโชคลาภโอกาสวันนี้ยังพอมีรายรับมีรายได้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะครับเพียงแต่ว่ารายจ่ายยังเยอะนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์ พี่น้องชาววันจันทร์วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันจันทร์นะครับวันนี้บรรยากาศดีนะครับดีทั้งเรื่องของความรักครอบครัวความอบอุ่นความเข้าใจที่ดีต่อกันและมีบรรยากาศใหม่ๆรวมทั้งโชคลาภด้วยนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันจันทร์จะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือเด็กถือไม้เท้านะครับเป็นเรื่องที่ดีนะครับในหน้าที่การงานในบทบาทที่แตกต่างกันไปนะครับท่านอาจจะมีลูกมีหลานบริวารเข้ามาในส่วนนี้แล้วก็ให้คำแนะนำแนวทางที่ดีๆการดำเนินชีวิตการเรียนการศึกษาทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ก็จะเป็นหนึ่งในบทบาทของพี่น้องชาววันจันทร์ที่จะทำให้เกิดความรู้สึกภาคภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองทำลงไปนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองเป็นเด็กถือถ้วยนะครับก็ยังเป็นบรรยากาศที่ดีนะครับลูกหลานบริวารเติมเต็มมีคุณค่ามีกิจกรรมเพื่อความสุขเพื่อความสนุกสนานเพื่อความร่าเริงเข้ามาด้วยนะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงบรรยากาศที่ไม่ดีดีขึ้นอบอุ่นเข้าใจซึ่งกันและกันนั้นหมายถึงบรรยากาศที่มีความสำเร็จที่ลงตัวของชีวิตด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามนะครับเป็น สองถ้วยนะครับสองถ้วยคือเรื่องของการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการติดต่อการเจรจาการตกลงการทำสัญญาใดๆก็ตามการพบปะกับเพื่อนฝูงญาติมิตรหรือไม่ก็เป็นการเริ่มต้นทำความรู้จักคำว่าความรักนะครับ พี่น้องชาววันจันทร์วันนี้มีโอกาสดีนะครับสำหรับคนที่อยากจะมีความรักหรือว่ารอคอยคนรักอยู่นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางที่ดีสำหรับชาววันจันทร์นะครับเป็น สองไม้เท้านะครับสองไม้เท้าคือโอกาสดีโชคดีนะครับมีบรรยากาศใหม่ๆเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานวันนี้มีการเดินทางไปรับงานใหม่ต่อไปนี้ก็จะมีบรรยากาศของการงานใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับบางคนเปลี่ยนแปลงตำแหน่งงานบางคนย้ายที่ทำงานนะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงการเดินทางการสร้างโอกาสใหม่ๆของตัวเองการเงินก็จะดีขึ้นมีรายรับมีรายได้ที่น่าพอใจความรักดีขึ้นนะครับรวมทั้งโอกาสของคำว่าโชคลาภสิ่งใหม่ๆจะเข้ามานะครับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์นะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์วันนี้บรรยากาศดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานการสร้างงานสร้างอาชีพการติดต่อการพบปะกับผู้คนลูกหลานบริวารมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นมีความรักที่น่าพอใจด้วยนะครับรวมทั้งมีโอกาสใหม่ๆในการเปลี่ยนแปลงตัวเองมีโชคลาภมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันอังคาร พี่น้องชาววันอังคารเส้นทางดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไข รวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันอังคารนะครับวันนี้การเปลี่ยนแปลงดีมากนะครับมีโอกาสใหม่ๆพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองได้นะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือเจ็ดไม้เท้านะครับนั่นคือโอกาสดีในเรื่องของการงานคือท่านจะผ่านกฎเกณฑ์ผ่านการคัดเลือกผ่านการคัดสรรมีโอกาสที่จะได้รับงานที่สำคัญสำคัญมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตำแหน่งงานการเปลี่ยนแปลงหน้าที่บทบาทต่างๆดีขึ้นหรือก็เป็นงานส่วนตัวก็จะมีโอกาสดีขึ้นนะครับในการที่จะแข่งขันลงทุนการค้าขายการประกอบธุรกิจต่างๆจะดีขึ้นครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองนะครับเป็น Temperance นะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นสำหรับคนที่เคยเจอปัญหาเจออุปสรรคเจอเรื่องไม่ดียุ่งยากลำบากใจมาก่อนหน้านี้นะครับงานเงินความรักหรือไม่ก็ตามนะครับท่านมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วดีขึ้นการงานก็จะเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงมีความก้าวหน้ามีโอกาสใหม่ๆเข้ามาทั้งงานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์นะครับหรือไม่ก็การเงินก็จะเริ่มมีเงินหมุนเข้ามาในวงจรของท่านนะครับคือใช้จ่ายสบายๆรับเงินจากตรงนั้นตรงนี้เข้ามาตลอดนะครับความรักก็ยังอยู่ในช่วงเวลาที่การเปลี่ยนแปลงแล้วจะดีขึ้นนะครับสำหรับคนที่เคยมีปัญหาเรื่องของความรักก็จะปรับตรงนั้นตรงนี้แก้ไขเปลี่ยนแปลงแล้วโอกาสใหม่ๆก็จะเกิดขึ้นครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นเด็กถือเหรียญบรรยากาศดีลูกน้องลูกหลานบริวารนะครับจะมีส่วนร่วมในเรื่องของการเงินนะครับไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อมนะครับคือรวมแล้วเป็นบรรยากาศดีนะครับมีงานเลี้ยงมีการพบปะกับผู้คนค่อนข้างจะเยอะเป็นพิเศษนะครับและก็จะมีเรื่องของการเงินดีๆเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตสำหรับคนที่เกิดในวันอังคารนะครับเป็น The World นะครับบรรยากาศใหม่โชคลาภโอกาสดีๆพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองได้นะครับมีแนวโน้มที่ท่านจะได้รับโชคลาภก้อนโตๆมีความสำเร็จมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นรับเงินจำนวนมากๆเข้ามานะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดใน วันอังคารนะครับดวงของการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับไม่ว่าจะมีกฎเกณฑ์กติกาใดๆเข้ามาเกี่ยวข้องการคัดเลือกการคัดสรรการเปลี่ยนแปลงดีขึ้นนะครับงานก็จะเติบโตมั่นคงขึ้นการเงินรายรับรายได้ดีขึ้นความรักเข้าใจซึ่งกันและกันและนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมที่มีคนเข้ามาร่วมงานแสดงความสำเร็จในความแสดงความชื่นชมยินดีในความสำเร็จที่เป็นรูปธรรมของชาววันอังคารด้วยนะครับและมีโอกาสดีที่จะได้รับโชคใหญ่ๆรับทรัพย์จำนวนมากๆพลิกชีวิตได้นะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพุธ พี่น้องชาววันพุธวันนี้ดวงเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพุธนะครับวันนี้มีโอกาสดีในการที่จะแก้ไขข้อผิดพลาดจากอดีตนะครับการงานการเงินเริ่มดีขึ้นความรักก็อาจจะมีการรอคอยและก็ระวังเรื่องของความรักในบางเรื่องอยู่บ้างนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพุธจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือหกถ้วยนะครับหกถ้วยคือโอกาสดี ที่ท่านจะสามารถแก้ไขปัญหาจากอดีตนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานที่ไม่ดีขึ้นมีอุปสรรคมีความยุ่งยากบางอย่างนะครับวันนี้ก็สามารถที่จะเอามันทำใหม่ทบทวนแก้ไขเปลี่ยนแปลงและก็จะดีขึ้นงานเยอะขึ้นมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นงานประจำก็จะมีงานใหม่ๆเข้ามามีโอกาสใหม่ๆเข้ามาผิดพลาดตรงนั้นตรงนี้ก็แก้ไขได้เริ่มต้นใหม่ได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับงานส่วนงานฟรีแลนซ์งานส่วนตัวก็จะมากขึ้นนะครับการค้าขายการลงทุนต่างๆจะประสบผลสำเร็จการเงินก็จะดีนะครับมีโอกาสที่จะได้รับเงินแบบแบบไม่น่าเชื่อด้วยนะครับรับแบบฟลุกๆรับแบบไม่คิดว่าจะได้ก็มีโอกาสเช่นเดียวกันนะครับส่วนคนที่รอคอยความรักนะครับยังมีโอกาสดีในการที่จะได้คนรักของท่านกลับคืนมานะครับในช่วงนี้เปลี่ยนแปลงแล้วดีขึ้นนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่สองสำหรับชาววันพุธนะครับเป็น High Priestess หรือว่าราชินีพระจันทร์นะครับเป็นเรื่องของบุคลิกภาพด้วย วันนี้การทำงานท่ามกลางคนเยอะๆการ ทำงานเกี่ยวกับด้านศิลปะดนตรีบันเทิงงานภาคกลางคืน โดดเด่นนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธนะครับสุภาพสตรีชาววันพุธก็จะมีบุคลิกแบบนี้เจอคนเยอะๆแล้วท่านจะสร้างงานได้โดดเด่นมากมีคนประทับใจมีความสำเร็จมีทรัพย์สินมีรายได้มีความมั่นคงขึ้นแต่ว่าท่านอาจจะมีความกังวลมีความเครียดเวลาอยู่คนเดียวนะครับหรือไม่ก็กำลังรอความรักอาจจะยังไม่สมหวังเท่าไหร่นักนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามนะครับเป็นหนึ่งถ้วยเป็นบรรยากาศที่ดีๆที่จะเริ่มต้นขึ้นมาได้นะครับเปลี่ยนแปลงความรู้สึกที่แย่ๆให้เป็นพลังนะครับพลังใจสร้างงานสร้างอาชีพบรรยากาศที่ดีก็จะเริ่มขึ้นมาจะทำอะไรก็มีแนวโน้มที่จะได้รับความสำเร็จนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันพุธนะครับเป็นราชินีถ้วยนะครับมีโอกาสดีในเรื่องของโชคลาภงานเงินดีขึ้นนะครับนี่คือส่วนที่เปลี่ยนแปลงแล้วดีน่าพอใจนะครับมีโอกาสที่จะได้รับเงินมีสมบัติเขาเรียกว่ามีปัจจัยภายนอกสมบูรณ์ดีเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นวัตถุสิ่งของทรัพย์สินรายได้ต่างๆนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพุธวันนี้ดวงของคนมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงแก้ไขปัญหาจากอดีตได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานเรื่องการเงินเรื่องความรักด้วยนะครับมีโอกาสที่จะมีงานเข้ามาตลอดแก้ข้อผิดพลาดตรงนั้นตอนนี้เริ่มต้นงานใหม่งานก็จะเยอะขึ้นมากขึ้นการเงินมีโอกาสที่จะได้รับเงินแบบฟุกๆแบบไม่รู้ตัวด้วยนะครับส่วนความรักนะครับท่านอาจจะมีปัญหาเรื่องของความรักอยู่แต่ว่ามีโอกาสที่จะสมหวังในการรอคอยคนรักอยู่นะครับชีวิตจะดีขึ้นรวมทั้งมีโอกาสที่จะได้รับโชคนะครับมีทรัพย์สินมีรายได้ดีขึ้นนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี พี่น้องชาววันพฤหัสบดีวันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องงานเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับวันนี้งานขยายขยายพื้นที่ขยายบริบทของการทำงานเพิ่มเพิ่มโอกาสต่างๆได้ดีเยี่ยมและมีแนวโน้มที่ดีเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะครับแต่ว่ายังมีเรื่องที่ควรระวัง ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพฤหัสบดีจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือสี่ดาบนะครับสี่ดาบคือความรอบคอบนะครับวันนี้จะทำอะไรขอให้มีความรอบคอบไม่ว่าจะเป็นการติดต่องานการสร้างงานสร้างอาชีพทั้งหลายทั้งปวงด้วยหรือไม่ก็เป็นเรื่องของการรอคอยโอกาสที่ดีๆนะครับคือบางอย่างต้องใช้เวลาให้เวลากับการรอคอยละเอียดรอบคอบในการรอคอยรวมทั้งการที่ค่อยๆฟื้นฟูเกี่ยวกับสุขภาพด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองเป็นห้าไม้เท้านะครับวันนี้งานนะครับบริบทของการงานอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความไม่เข้าใจความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทนะครับก็ฝากกันไว้เป็นแนวทางสำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นแปดไม้เท้านะครับโอกาสงานนะครับแม้ว่าจะมีปัญหาแต่ว่าท่านมีโอกาสดีในการที่จะขยายงานสร้างงานใหม่ๆเปิดพื้นที่เปิดที่เพิ่มงานเข้ามาได้ตลอดนะครับคือมีงานใหม่ก็มางานเก่าก็มากอยู่แล้วก็ดีอยู่แล้วแต่ว่ามีโอกาสใหม่ๆที่จะมีการจ้างงานซื้ออะไรต่างๆที่มันเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยไม่ว่างานประจำหรือว่างานฟรีแลนซ์นะครับและโอกาสตามมาคือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะครับจะโดดเด่นขึ้นมาสำหรับชาววันพฤหัสบดีในช่วงนี้ปรับปรุงแก้ไขดูแลหรือไม่ก็ได้รับเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เข้ามาด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตนะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีครับเป็นหกเหรียญนะครับวันนี้ยังมีโอกาสดีในเรื่องของการเงินโชคลาภมีเข้ามานะครับเพียงแต่ว่ารายจ่ายก็ยังเยอะนะครับบางทีก็ท่านก็ใจสปอร์ตใจบุญรับเงินรับโชคลาภก็แบ่งปันจัดสรรคนนั้นคนนี้นะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับวันนี้งานยังเติบโตมั่นคงขึ้นขยายงานได้สร้างโอกาสใหม่ๆได้แต่ว่าการติดต่องานก็ต้องระมัดระวังอาจจะมีปัญหาความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันด้วยสิ่งใดที่รอได้ก็ควรจะรอนะครับไม่ฝืนจนเกินไปเพราะว่าโอกาสต่างๆก็เริ่มทยอยเข้ามาทยอยเข้ามานะครับเปลี่ยนแปลงเป็นตามลำดับจะดีกว่านะครับเรื่องของโอกาสใหม่ๆก็จะมีเข้ามานะครับไม่ว่าโอกาสเกี่ยวกับการงานโอกาสเกี่ยวกับการได้มาซึ่งอสังหาริมทรัพย์ปรับปรุงเรื่องบ้านเรื่องที่อยู่อาศัยให้ดีขึ้นนะครับรวมทั้งจะมีโชคลาภนะครับเพียงแต่ว่าท่านใจบุญใจสปอร์ตชอบแบ่งปันช่วยเหลือคนนั้นตอนนี้ก็จัดสรรเรื่องของการเงินลงไปเพื่อสร้างบุญกุศลได้ดีเยี่ยมเลยครับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์ พี่น้องชาววันศุกร์วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววัน ศุกร์นะครับวันนี้ เดินหน้าต่อไปแก้ไขปัญหาเริ่มต้นใหม่จะมีแสงสว่างมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในวงจรชีวิตครับ รายละเอียดต่างๆของดวงชาววันศุกร์จะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือแปดถ้วยนะครับแปดถ้วยคือการก้าวพ้นจากปัญหาการเดินหน้าต่อไปสู่อนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิมการงานก็จะมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับการงานก็จะได้โอกาสใหม่ๆเปลี่ยนแปลงงานได้ย้ายที่ทำงานย้ายที่อยู่ หรือไม่ก็จะมีงานใหม่ๆเข้ามานั่นคือการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะครับท่านจะได้งานที่ตรงกับความต้องการของท่านคือความก้าวหน้าไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานส่วนตัวหรือว่าอาชีพอิสระนะครับคือการงานจะดีขึ้นการเงินก็มีโอกาสที่จะได้รับเงินแก้ไขปัญหาของการเงินได้ผ่านอุปสรรคได้นะครับเรื่องของความรักก็มีโอกาสจะปรับความเข้าใจกันได้สำหรับคนที่อาจจะมีกรณีไม่เข้าใจกันขัดแย้งกันมาก่อนหน้านี้นะครับช่วงนี้ก็ดีเปลี่ยนแปลงแล้วดีขึ้นนะครับรวมทั้งการดูแลการฟื้นฟูสุขภาพก็อยู่ในช่วงเวลาที่ดีด้วยนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองเป็นหนึ่งดาบเรื่องของความมุ่งมั่นนะครับเดินหน้าต่อไปได้นะครับเปลี่ยนแปลงและดีขึ้นลงมือเดินหน้าทำงานสติปัญญารอบคอบแล้วท่านก็จะบรรลุเป้าหมายได้ครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่ สามเป็น เจ็ดเหรียญนะครับวันนี้การเงินนะครับวางแผนการเงินดีๆนิดนึงนะครับแล้วโอกาสของความมั่นคงร่ำรวยก็จะเป็นของท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นการรับมาใช้จ่ายการบริหารเงินอย่างไรขอให้มีความรอบคอบนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตสำหรับชาววันศุกร์นะครับเป็น Hermit จะมี แสงสว่างเข้ามานะครับสำหรับคนที่เจอปัญหาสำหรับคนที่เจออุปสรรควันนี้มีเรื่องของบุญกุศลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะส่งให้ท่านได้รับโอกาสดีในเรื่องของโชคลาภชีวิตเปลี่ยนแปลงดีขึ้นมีความสำเร็จมีความมั่นคงได้นะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์วันนี้ดวงของคนมีโอกาสที่จะเปลี่ยนชีวิตตัวเองได้ก้าวพ้นจากปัญหาได้แล้วก็เดินหน้าต่อไปสู่อนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิมในเรื่องของการงานการเงินความรักทิศทางแนวทางชีวิตจะเริ่มดีขึ้นรวมทั้งเรื่องของโอกาสใหม่ๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลจะส่งให้ท่านได้รับผลที่ดีขึ้นมีโชคลาภมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์ พี่น้องชาววันเสาร์วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องงานเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตเป็นอย่างไรมาดูกันครับ สำหรับชาววันเสาร์นะครับวันนี้การงานการเงินความรักดีขึ้นมากๆนะครับมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองได้ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือราชาดาบนะครับราชาดาบคือเรื่องของการแก้ไขปัญหาต้องมีสติมีความมั่นคงนะครับท่านมีอยู่ท่านมีเวลาที่ดีในการที่จะปรับปรุงตัวเองแก้ไขตัวเองได้หรือไม่เวลาเจออุปสรรคยังมีโอกาสที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆได้นะครับประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองเป็น Justice Justice เรื่องของการแก้ไขปัญหาบางทีก็จะมีการเริ่มต้นใหม่ได้ไกล่เกลี่ยกรณีพิพาทความไม่เข้าใจกันได้หรือไม่ก็จะเริ่มต้นสัญญาใหม่ๆที่ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นสัญญาการงานการเงินหรือว่า ชีวิตทั่วๆไปนะครับมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาการซื้อการขายการจ้างงานต่างๆก็จะเริ่มต้นได้ดีขึ้นนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามกันนะครับเป็นสี่ไม้เท้านะครับโอกาสดีในเรื่องของการงานการเงินความรักชีวิตดีขึ้นนะครับคนที่รองานก็จะได้เริ่มต้นงานใหม่นะครับเป็นการเริ่มต้นที่ดีเปลี่ยนแปลงตำแหน่งงานก็ได้หรือไม่ก็จะมีโอกาสใหม่ๆในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินก็เริ่มมีรายรับเข้ามานะครับความรักดีขึ้นนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่ดีครับประการต่อมาครับมาดูส่วนที่ เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตนะครับเป็น สิบเหรียญนะครับสิบเหรียญคือโอกาสดีโชคลาภชีวิตดีขึ้นการเงินดีการงานดีความรักดีนะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากๆมีโอกาสที่จะได้รับเงินจำนวนมากๆรับทรัพย์ก้อนโตๆนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับวันนี้ดวงการเปลี่ยนแปลงนะครับการแก้ไขปัญหาอยู่ในสถานการณ์ที่ชาววันเสาร์ยังสามารถจัดการได้แม้ว่าจะเจอความยุ่งยากลำบากใจอยู่บ้างแต่ว่าท่านจะผ่านนะครับผ่านแก้ไขปัญหาไกล่เกลี่ยกรณีที่ไม่ถูกต้องนะทำสัญญาใหม่ๆเริ่มต้นงานใหม่ได้ไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์ได้มีโอกาสเริ่มต้นดีเรื่องของการเงินด้วยนะครับความรักก็ยังกลับมาเข้าใจซึ่งกันและกันหรือไม่ก็จะมีโอกาสใหม่ๆของความรักนะครับส่วนเรื่องของโชคลาภวันนี้ชาววันเสาร์มีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์จำนวนมากๆมีโชคลาภมีเงินหมุนเข้ามาตลอดนะครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆนะครับพี่น้องที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกท่านทุกคนทุกวันเกิดจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆร่ำรวยมีโชคลาภรับทรัพย์จำนวนมากๆนะครับสวัสดีครับ